อัดคลิปไปแล้วตัวหนังสือมันซ้อนเราจะมีวิธีการแก้ยังไงมาดูกันเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้ครูอิ๊ดดี้จะบอกทั้ง TikTok และใน Reels นะทำไงมาดูกัน ก่อนที่จะไปดูครูอิ๊ดดี้ฝากแชร์ด้วยนะเพื่อนๆมาที่หน้า TikTok ของตัวเองแล้วครับ กดปุ่มบวกแล้วเลื่อนมาที่ 10 นาที กดคำว่าเอฟเฟกตรงนี้ เลื่อนมาทางซ้ายมือครับ หาคำว่าเครื่องมือ เสร็จแล้วครับเลื่อนขึ้นบนสุดจะเห็นรูปสัญลักษณ์สีทองสลับกันแบบนี้กดเข้าไป เสร็จแล้วแตะตรงที่หน้าจอหนึ่งครั้ง ตอนนี้ตัวหนังสือยังไม่กลับนะครับ วิธีก็คือแตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวหนังสือกลับด้านแล้ว ว้าว สุดยอดอีหลี หลังจากนั้นครับเราก็อัดคลิปได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อมานะครับมาดูใน Reels กันบ้าง เข้ามาที่ Reels กดคำว่าสร้าง เลือกคำว่ากล้อง แล้วมากดที่คำว่าแก้ไข มันอยู่ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาดูข้างล่าง เห็นไหมครับ จะเห็นคำว่าสะท้อน กดไปหนึ่งทีปึ๊บ เห็นไหมครับ กดเสร็จเรียบร้อย ว้าว แค่นี้ครับ เห็นไหมตัวหนังสือของเราเนี่ยก็จะกลับด้านแล้วเรียบร้อย ง่ายอีหลี เสร็จแล้วกดถัดไป ก็สามารถโพสต์คลิปได้เลย ลองไปเห็นเบิงนะครับเด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีปัญหาอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ